เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 9 กันยายน ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน พลโท ดร.สมชาติ แน่นอุดร ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก ประธานชมรมนักเรียนเก่าขอนแก่นวิทยายน รุ่น 79 เป็นประธานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล KKW 1719 Virtual Run 2020 พลโท ดร.สมชาติ แน่นอุดรกล่าวว่า ด้วยมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ต้านภัยโควิด-19 ชมรมนักเรียนเก่าขอนแก่นวิทยายนรุ่น 79 จึงได้จัดโครงการเดินวิ่งการกุศลขึ้น ซึ่งเป็นการวิ่งแบบเก็บระยะทาง รวมทั้งสิ้น 100 กิโลเมตร
วิธีการวิ่งแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะทุกช่วงวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับจะเป็นการเดินหรือการวิ่งนะซึ่งทุกท่านสามารถทำได้อยู่แล้ว แล้วก็สถานที่เนี่ยก็ไม่ได้กำหนดนะท่านอาจจะวิ่งอยู่ที่บ้านหรือไปวิ่งสนามกีฬาหรือว่าการวิ่งบนอุปกรณ์นะต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้นะทุกท่านได้มีวินัยในการออกกำลังกายและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ด้านดร.อดุลย์เดช ฐานะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนกล่าวเสริมว่า สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ เพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย และเพื่อระดมทุนทรัพย์สมทบช่วยเหลือโรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลขอนแก่น ตลอดจนเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในจังหวัดขอนแก่นส่วนนายประสาทพิมพ์สุขกล่าวว่า คำนิยาม Virtual Run เป็นการวิ่งที่สามารถวิ่งเวลาใดที่ไหนก็ได้ บนลู่วิ่งก็ได้ ตามระยะทางที่กำหนด โดยสามารถสะสมระยะทางได้ ไม่จำเป็นต้องวิ่งทีเดียว มีการจับระยะด้วยนาฬิกาหรือแอปมือถือ แคปหน้าจอส่งผลวิ่งมาทางเว็บไซต์ที่กำหนด
ระเบียบการรับสมัครนั้นนะครับเรากำหนดไว้ ผ่านทุกอย่างก็คือเราทำผ่านในระบบออนไลน์นะครับ การสมัครนะเราสมัครผ่าน www kkw1719.org นะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตโอกาสนี้ได้เชิญชวนทุกท่านและก็พี่น้องนักวิ่งนะฮะทุกท่านนะครับช่วยกันท่านวิ่งได้สุขภาพด้วยได้การกุศลด้วยได้ช่วยสาธารณประโยชน์ทุกอย่างนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ธารวีกรัชดีถ่ายภาพ ขอนแก่นชาแนล รายงาน